อิติปิโสภควาปัทวีจักรวาลจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควา นี่คือธาตุดิน อิติปิโสภควาเตโชจักรวาลจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควา นี่คือธาตุไฟ อิติปิโสภควาวายโยจักรวาลจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควา นี่คือธาตุลม อิติปิโสภควาอาโปจักรวาลจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควา นี่คือธาตุน้ำ ถ้าหากมีอยู่สี่ธาตุนี้จะเป็นสิ่งของก็ได้ จะเป็นต้นไม้ก็ได้ จะเป็นรถราก็ได้ เพราะเราไม่ได้พูดถึงสิ่งที่มีชีวิตที่มีจิตมีวิญญาณ เป็นเพียงสังขาร อันนี้แหละเราเรียกว่ากองสังขาร ท่านทั้งหลาย ท่านเคยฟังธรรมะมากมาย หลายคนพูดออกปากก็แค่กองสังขาร ก็แก้กองสังขาร ถ้าท่านรู้จักกองสังขารจริง แปลว่าท่านต้องแยกธาตุทั้งสี่ออกจากกันได้สิ ใช่หรือไม่ เพราะคนที่ใช้คำว่าก็แค่กองสังขาร แปลว่ามีมากรู้มากแล้วสิ รู้ว่าดินไปอยู่ตรงไหน รู้ว่าไฟอยู่อย่างไร รู้ว่าลมอยู่อย่างไร รู้ว่าน้ำเป็นอย่างไร แต่ ถ้าหากรู้เรื่องธาตุจริงๆ แล้วพวกท่านหลงไหลในสิ่งทั้งหลายที่เป็นสักแต่เพียงธาตุเพื่ออะไร แปลว่าก็พูดกันตามกันไปเฉยๆที่อย่างนั้น ไม่ได้รู้จริงๆสิอย่างนั้น เพราะหลายคนพูดว่าความโลภเป็นอย่างนั้น ความโกรธเป็นอย่างนี้ ความหลงเป็นอย่างนี้ เห็นทีก็เวลามีใครมาพูดผิดหูก็หูแดงอยู่เลยนี่ ตกลงรู้จริงๆหรือพูดไปเรื่อยกันแน่ อิติปิโสภควาอากาสจักวาลจาตุมหาราชิกาทาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน นี่คืออากาศธาตุ อากาศนี้ไม่ใช่ธาตุดิน ไม่ใช่ธาตุลม ไม่ใช่ธาตุไฟ ไม่ใช่ธาตุน้ำ แต่เป็นอากาศที่จำเป็นต้องมีในน้ำ ในลม ในไฟ และในดิน โอ้ข้าเจ้าไหว้
โมข้าเจ้าไหว้
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
เมื่อข้าจะดับจิตลง
เมื่อข้าจะจิตลง
อย่าให้ไหลลง
อย่าให้ไหลลง
ขอให้จิต จำนง
ขอให้จิต
ตรงทางพระนิพพาน
ตรงทางพระนิพพาน
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้แคล้วหมู่มาร
ขอให้แคล้วหมู่มาร
ขอให้ทันพระศรีอาน
ขอให้ทันพระศรีอาน
ข้าจะไปนมัสการ
ข้าจะไปนมัสการ
พระเกศแก้ว
พระเกศแก้ว
พระจุฬามณี
พระจุฬามณี
เจดีย์สถาน
เจดีย์สถาน
เป็นที่ไหว้ที่สักการ
เป็นที่ไหว้ที่สักการ
กุศลสัมปันโน
อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้ พระพุทธเจ้า ทุกพระองค์เมื่อข้าจะดับจิตลงอย่าให้ไหลลงขอให้จิต จำนงตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้ทันพระศรีอาน ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้วพระจุฬามณีเจดีย์สถาน เป็นที่ไหว้ที่สักการ กุศลสัมปันโน อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้พระธรรมเจ้า ของพระพุทธองค์ เมื่อข้าจะดับจิตลงอย่าให้ไหลลงขอให้จิต จำนงตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้ทันพระศรีอาน ข้าจะไปนมัสกา รพระเกศแก้วพระจุลามณีเจดีย์สถาน เป็นที่ไหว้ที่สักการ กุศลสัมปันโน
อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นะโมข้าจะไหว้พระสังฆเจ้า ของพระพุทธองค์เมื่อข้าจะดับจิตลงอย่าให้ไหลลงขอให้จิต จำนงตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้ทันพระศรีอาน ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้วพระจุลามณีเจดีย์สถาน เป็นที่ไหว้ที่สักการ กุศลสัมปันโน